หนุ่มกรรชัยเสียอาการถึงกับยกมือไหว้เจอแฟนคนแรกในรอบ สามสิบเจ็ด ปี พร้อมกับเผยสาเหตุของการเลิกลาค่ะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเทปที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากสำหรับรายการแฉเทปล่าสุดที่ได้พิธีกร นักแสดงหนุ่มมากความสามารถอย่างพี่หนุ่มกรรชัยมาร่วมรายการค่ะ ในครั้งนี้ไม่ธรรมดาเพราะทางด้านมดดำคชาภาเพื่อนสนิทของกรรชัยได้เชิญแฟนคนแรกของกรรชัยมาร่วมรายการด้วยนั่นก็คือตุ้มสาวเจ้าของร้านดังของก๋วยเตี๋ยวไก่ราชวัตรตรงข้ามธนาคารกรุงเทพพร้อมกับเปิดใจรู้จักกันตอนอายุ สิบห้า ปี โดยบ้านอยู่ซอยเดียวกันค่ะ ตอนนั้นคือเขาหล่อมาก พร้อมทั้งเผยว่ากว่าจะตัดสินใจออกรายการเขินฝ่ายชาย รวมทั้งอายกับเหตุที่เลิกลากันในครั้งนั้นจำไม่ลืมเลยล่ะค่ะทางนั้นหนุ่มกรรชัยก็ได้เล่าย้อนอดีตไปว่าตอนนั้นเดินผ่านบ้านแล้วมาถามว่าชื่ออะไร ทางด้านกรรชัยบอกว่าเป็นช่วงวัยคะนองแบบว่า puppy love มาก มีการคุยกันตกลงเป็นแฟนกันสำหรับผมนะเป็นแฟนคนแรกเลย แต่เขาอาจไม่รู้สึกอย่างนั้นก็ได้ มดดำถามแล้วหนุ่มเสียตัวเมื่อไหร่หนุ่มบอกว่าน่าจะมัธยมเพราะว่าแม่ห่วงมาก เคยพาผู้หญิงไปบ้านซ่อนในตู้ แต่ว่าแม่นะก็เอาเสื้อผ้าไปต้มหมดเลย แต่คนนั้นก็คือหลังจากตุ้มแล้วนะ แล้วกรรชัยยังเผยอีกว่าชอบเขาตอนนั้นเขาน่ารัก เดินผ่านไปมาในซอยคือมีผู้หญิงสองคนที่สวยก็คือ ตุ้ม และอีกคนก็คือชื่อจุ๋มจิ๋มหนุ่มนั้นจีบทั้งสองคนเลย ตอนหลังเนี่ยเลือกตุ้มเพราะว่าตุ้มสวยกว่าก็โทรคุยกัน แฟนฉันแบบอยู่พักหนึ่งหนุ่มก็ไม่ดีเองนั่นแหละ ส่วนสาเหตุบอกเลิกนั้นหนุ่มถึงกับเอ่ยปากขอโทษตุ้มยกใหญ่ พร้อมยกมือไหว้หลายครั้งบอกตุ้มจำได้ไหมอย่าโกรธนะ หนุ่มจำคาตาในมโนสำนึกเลย ตุ้มจะถักผ้าเช็ดหน้าให้จะปักชื่อหนุ่มให้ นัดกันตีนสะพานราชวัตรคือเรานั่งคอยที่ป้ายรถเมล์เขาก็เดินข้ามสะพานมาเลี้ยวจะมาที่ป้ายรถเมล์เราดีใจที่ได้เจอแล้วก็จะได้ผ้าเช็ดหน้าคือแฟนทำให้เดินมาเจอกันนะตุ้มเขาหกล้มคว่ำเป็นท่ากบมือก็ยังจับผ้าเช็ดหน้าอยู่คือเราเดินมาแล้วก็สวนออกไปเลยอายกลับบ้านไปเลยด้านของตุ้มบอกว่าเขาก้มลงมาดูแล้วเขาก็หัวเราะก่อนเดินจากไปตอนนั้นน่ะไม่ติดต่อกันอีกเลยตุ้มก็อายไม่เจอเขาเหมือนกันนี่เป็นสาเหตุที่ไม่ยอมมาออกรายการก็เพราะอายแต่ตอนนี้คือโตแล้วไม่เป็นไรแล้วขณะที่หนุ่มกรรชัยเผยว่าพูดง่ายๆตอนนั้นคือกูใจเหี้ยมมากกรรชัยกล่าวพร้อมเสียงหัวเราะของพิธีกรที่ร่วมรายการงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเคลียร์ใจเรื่องที่ค้างคากันมานานกว่า สามสิบเจ็ด ปีเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทั้งสองฝ่ายค่ะแหมเรียกได้ว่าเลิกกันด้วยเหตุผลที่น่ารักอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย